สวัสดีครับนักศึกษาครับ วิชาภาษาอังกฤษเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมนะครับ UNIT4 นะครับ 4 นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Safety at work ครับ Safety at work ความปลอดภัยในที่ทำงานนะครับ คือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์เทคนิคนะครับในการสื่อสารกฎระเบียบต่างๆนะครับในการ งานช่างอุตสาหกรรมนะครับสำนวนที่ใช้ในความปลอดภัยนะครับ การกรอกใบสั่งงาน Job Order นะครับ Warm up Safety at work. Look at the pictures. Specify what personal protective equipment PPE will be used when operating the following tools. Write your answer in the blank ครับ คือมองที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ให้ระบุ อุปกรณ์ PPE ชิ้นใดที่ใช้นะครับต้องปฏิบัติงานกับเครื่องมือชิ้นนั้นนะครับ เนี่ย ก็คือจะเกี่ยวข้องกับบทก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็คือเลื่อยใช่ไหมครับ เลื่อยวงเดือนนะครับ circular saw power cordless นะครับ drill มีอะไรเอ่ยนะครับ ตัวนี้นะนะครับ จำได้ไหมครับ อาจารย์ก็จะเฉลยเลยนะ ครับ goggles นะครับ gloves earplug นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาใช้ นะ เลื่อยก็จะมีเศษอะไรกระเด็นนะครับก็ใส่แว่นตาถุงมือแล้วก็เตรียม อาจจะเป็น earmuff ก็ได้ สว่านก็ควรจะมีเป็นถุงมือนะครับแว่นตา นะครับแล้วก็ ลักษณะผ้ากันเปื้อนนะครับ นี่ก็คือถังดับเพลิง extinguisher นะครับ extinguisher ก็จะมีอะไรนะครับ safety mask ครับ safety glove ก็ respirator นะครับ safety mask ก็คือหน้ากากกัน ฝุ่นนะครับกันละออง respirator คือกันสารเคมีนะครับ safety glove ก็คือถุงมือนะครับนี่คือ forklift forklift รถยกของนะครับ ควรจะมี safety belt นะครับ safety boots แล้วก็ safety hat นะครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ grinder นะครับ grinder คือเครื่องเจียนะครับ มี safety mask นะครับ safety glove earmuff ครับ หรืออาจจะมี face shield ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เครื่องเชื่อมใช่ไหมครับก็มี face shield นะครับ safety goggle safety gloves ครับ Warm up safety at work activity 2 match safety sign with the best instruction on the right. Write a number next to each safety sign discussed in class. ก็คือจับภาพนะ จับ ภาพกับป้ายนะครับ แล้วก็คำสั่ง นะครับในด้านขวามือครับเขียนหมายเลขลงไปนะครับ ในแต่ละป้ายนะครับ มีอะไรบ้าง นี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไรล่ะ ก็ได้เป็นรองเท้า safety แน่ๆนี่คือ ที่เดาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ก็คือ mask นะครับอันนี้ก็ face shield น่าจะเป็นถุงมือน่าจะเป็นอะไรครับ goggle แน่ๆเลยใช่ไหมครับ คือสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เราเจอในโรงงานส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นใส่หมวก safety ใช่หรือไม่นะครับมีearmuff ไหม นะครับเราก็ไปหาดูสิ มีไหม keyword เมื่อเราพอได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือน่าจะเป็น respirator ใช่ไหมครับ เห็นครับหลักการคิดเป็นแบบนี้นะครับ ก็เฉลยเลยนะ activity 2 นะครับ นะ ครูในภาษาเขาเขียนหมายเลขลงไปนะครับในแต่ละรูปนะครับ จับคู่เอาหมายเลขไปใส่ไว้แต่ละรูป ในหนังสือนะครับ ตามที่อาจารย์ได้แจกไว้ในเอกสาร PDF นะครับ Part 1 นะครับ giving safety instruction นะครับ Write the best safety instruction for each sign นะครับ instruction ก็คือ อะไรครับข้อห้ามหรือคำสั่งนะครับ นี่คืออะไรล่ะนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือน่าจะเป็นทางออกฉุกเฉินหรือไม่นะครับ อันนี้คือน่าเป็นอะไรนะครับ นะ ป้ายเหล่านี้บางทีเราเห็นตาม สถานที่ทำงานหรือ ห้างสรรพสินค้าก็มีนะครับนะ เรามาดูเลยนะครับ Write the best safety instruction for each sign นะครับ ป้ายที่ 1 คือ no entry not entry นะครับ ป้ายที่ 2 คือ emergency exit นะครับก็ถูกที่เราเดาถูกนะ ป้ายที่ 3 turn left นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ป้ายที่ 4 toilet นะครับ WC หรือ water closet นะครับ toilet เนี่ยเป็นคำที่นะครับพื้นๆที่เป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพนักนะครับ toilet เนี่ยเพราะอะไรคำว่า toilet เนี่ยจะหมายถึงโถส้วม water closet ก็แปลว่าห้องน้ำอันนี้จะค่อนข้างแปลสุภาพกว่า หรือถ้าคำสุภาพอีกคำคือ restroom Number five facility for disabled นะครับก็คือ นะสำหรับผู้ที่พิการนั่นเองนะครับ Number six wear ear protection ใส่ป้องกัน นะในรูปมันน่าจะเป็น ear muff Number seven fire alarm fire alarm fire alarm Number eight นะครับ no smoking ก็คือห้ามสูบบุหรี่ Number nine fire extinguisher extinguisher แปลว่าที่ดับเพลิงนะครับ Number 10 นะครับ elevator elevator แปลว่าลิฟต์นะครับ elevator นะครับ Number 11 นะครับ slippery when wet ก็คือจะลื่นเมื่อเปียกนะครับจะลื่นเมื่อเปียกนะครับ 12 do not use mobile phone ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้จริงๆเรื่องสะอาด เจอแต่ไม่ได้สนใจนะครับ ก็คือตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ จริงๆแล้วห้ามใช้โทรศัพท์มือถือโทรเข้าโทรโดยเฉพาะโทรออกนะ เพราะว่าการที่โทรออกมันเกิด คลื่นแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับนะหลายคนไม่ทราบนะฮะขณะเติมน้ำมันอยู่นี่ไม่ควรโทรโทรศัพท์ออกนะครับ หากอยากโทรเนี่ยให้เดินออกมาห่างจากจุดเติมน้ำมันหน่อยนะครับนะเพราะเขามีป้ายบอกไว้อะไรจะไปสังเกต เอานะครับมา เฉลยกันนะครับนะนี่ก็คือ no entry no do not enter คือห้ามเข้านะ emergency exit turn left ออกมานะครับ ล้อสำหรับ ล้อรถเข็นสำหรับผู้พิการนะครับ อันนี้ก็คือให้ใส่หมวกป้องกันนะครับ fire alarm ก็คือสมมติถ้าเจอเพลิงไหม้ให้กดปุ่มนี้นะครับนะ เตือน อันนี้ก็คือป้ายห้ามสูบบุหรี่นั่นเองนะครับเป็นสากลเลยนะครับ อันนี้คือ fire extinguisher คือป้ายบอกว่าจุดนี้นะเครื่องนี้ เครื่องดับเพลิงมันอยู่ตรงแถวๆนี้นะที่มีป้ายบอก ป้ายนี้คือ elevator คือลิฟต์นะครับอีกป้ายนี้คือ slippery when wet ก็คือ จะทำไมครับ ลื่นเมื่อเปียก นี่ก็คือ do not use mobile phone language focus นะครับ language focus นะครับ มาศึกษาเรื่องของนะครับสำนวนต่างๆนะครับ Safety instruction are normally written in the form of noun phrases and verb phrases นะครับ noun phrase ก็คือว่านามวลีนะครับ verb phrases ก็คือ กริยาวลีนะครับนามวลีมีอะไรบ้าง no entry เป็นนามวลีนะครับ first aid box นะครับเป็นนามวลี emergency shower เป็นนามวลี children at play นะเป็นนามวลีนะครับคือกลุ่มคำนามนั่นเอง no food for drinks นะครับ no food for drink ก็คือห้าม นำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามานะครับก็คือจะเจอในรถไฟฟ้า verbal phrases นะครับ mind the step อันนี้ก็เจอในรถไฟฟ้าเช่นกันครับ ก็คือเวลาจะข้ามจากรถไฟฟ้ามายัง นะครับสถานีต่างๆนะครับ ให้ระวังเท้าด้วยอาจจะสะดุดล้มได้ Stop for pedestrian ให้หยุด สำหรับ จุดเพื่อให้ผู้เดินทางเท้าข้ามนะฮะอันนี้ก็คือจะเจอในถนนนั่นเองนะครับ ครับกับทางม้าลายนะครับ Do not touch ก็คืออย่าแตะนะครับ นะ ห้ามจับนะถ้าแปล ภาษาไทยแบบ ทุ่งหน่อยเลยห้ามจับ Please exit slowly โปรดออกอย่างช้าๆ แบบนี้ Do not use horn อย่าใช้แตรนะครับ Language focus นะครับ เป็นป้ายห้ามต่างๆนะครับ บางป้ายอาจจะมีออกข้อสอบด้วยนะครับ สนใจให้ดีๆนะครับนะ จันเตือนนะ <laughs> Part 2 นะครับ Read and listen the dialogue answer true or false Write sentence in the blanks นะครับ อ่านและฟังบทสนทนาตอบจริงเท็จหน้า 62 ในหนังสือนะครับ A เป็นการสนทนาระหว่าง A กับ B นะครับนะเราลองมาฟังนะครับ บทสนทนากันเป็นไง
Unit 4 Safety at Work. Part 2. Read and listen to the dialogue. Answer true or false. Write answers in the blanks.
Can I smoke in this area?
Certainly not, except in the designated area.
I see. What do you recommend when using the tools?
You ought to read the safety instructions before use. You should wear personal protective equipment every time you use power tools.
How about storage?
Store tools in a cool, dry place. You must keep tools away from heat.
I got it. Thanks for your advice.
Don't mention it.
นี่ก็ค่อนข้างจะพูดไปนะครับนี่ก็A ก็เป็นฝ่ายถามว่า ผมสามารถสูบบุหรี่แถวนี้ได้ไหมพื้นที่นี้ได้ไหมB ก็บอกว่าไม่ได้ certainly not นะฮะมี not ข้างหลังนะฮะปกติ certainly ธรรมดาจะแปลว่าได้แต่พอมี not ข้างหลังคือไม่ได้แน่นอน except in the design area ก็คือยกเว้นนะ except แปลว่ายกเว้น in the design area ก็คือในพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้นะ A ก็บอกว่า I see ผมเข้าใจแล้ว What do you recommend when using the tool นะครับคุณ มีข้อแนะนำอย่างไรนะ recommend เมื่อจะใช้เครื่องมือนะ tool เครื่องมือนะครับ You ought to read the safety instruction คุณ ought to เนี่ยควรจะนะครับ คือถ้าไม่ทำตามนี่คืออะไรครับ อาจจะมีผลอะไรตามมานะครับ ตามที่ได้สอนไปในบทก่อนนะครับ ought to นะครับควรที่จะอ่าน นะครับ ข้อแนะนำความปลอดภัย before use ก่อนใช้นะครับ You should wear personal protective equipment คือคุณใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะครับย่อสั้นว่า PPE ทุกครั้งที่คุณใช้ power tool นะครับ How about storage นะ How about storage การเก็บรักษาอะไรเป็นยังไงครับ B ก็บอกว่า store in the cool dry place นะครับ เก็บในที่ทำไมครับเย็นและแห้งนะครับเพราะอะไรถ้ามันชื้นก็จะเกิดอะไรครับสนิมนี่แหละนะครับ You must keep tool away from heat นะครับ แต่ควรจะเก็บให้ห่างจากความร้อนนะ heat นะครับ I got it ฉันเข้าใจแล้ว Thank you for your advice ขอบคุณในการแนะนำนะครับ Don't mention it นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจหรอกนี่เป็นการกล่าวขอบคุณนะครับตอบกลับคำขอบคุณซึ่งเห็นไหมครับบทนี้จะสืบเนื่องจากบทก่อนครับทฤษฎีบทก็เอามาต่อยอดนะครับ ก็ให้นักศึกษาทำใน part 2นะครับ ในหนังสือ นะครับเราดูเฉลยกันเลยนะครับนักศึกษาดูเอกสารเพิ่มเติมนะฮะในเอกสาร PDF อาจารย์นะครับ และนักศึกษาเนี่ยสามารถจะเขียนย่อๆได้นะครับ จริงก็เขียน true T ตัวเดียว T ตัวเดียวได้ T ตัวเดียว F ก็ false ใช่ไหมครับนะ ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นการแปลนะครับประโยคนะครับแต่ละนักศึกษาดูในเอกสาร PDF อาจารย์นะครับ Part 3 Match the safety sign with the safety instruction given on the right. Write answers next to each sign นะครับ นะจับคู่ป้ายความปลอดภัยคำสั่งความเขียนคำตอบ นะครับ ใส่อักษรใต้รูปนะ ในหน้า 63 จะเป็นรูปอะไรล่ะ นี่ก็จะเป็น A คืออะไรนะครับ B คืออะไร C คืออะไร D คืออะไร E คืออะไร F คืออะไร H คืออะไร A ก็บอกว่า I don't think you should store it into direct sun นะครับ ฉันไม่คิดว่าคุณจะ เก็บมัน ให้โดนแสงแดดนะ B บอกว่าอะไร I think you should park your vehicle vehicle แปลว่ายานพาหนะนะครับ here ฉันคิดว่าคุณ ควรจะจอด ยานพาหนะไว้แถวนี้นะครับ C บอกว่าไง C you had better not enter the site here นะครับคุณควรที่จะไม่เข้า พื้นที่ที่นี่นะครับ D you had better press the button when accident occur ก็คือคุณควรที่จะกดปุ่ม เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา อันนี้ก็น่าจะเป็น emergency stop แน่ๆเลยถูกต้องไหมครับนะก็คือเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่มันจะมีปุ่ม emergency stop หรือแม้กระทั่งบันไดเลื่อนใช่ไหมครับมันจะมี emergency stop อยู่ นะครับ ใต้เท้าใต้เท้าไม่รู้จุดไหนก็แล้วแต่ที่นะครับ ข้อ E you ought to นะครับ watch out for forklift นะครับแปลว่าอะไรคุณควรที่จะ ought to นะครับระวัง watch out แปลว่าระวัง forklift นะ วิ่งไปวิ่งมาอาจจะชนคุณได้นะครับ F you ought to คุณควรที่จะ cross the road here นะครับคุณควรที่จะข้ามถนนแถวแถวนี้ here นะครับ G you should exit the building here นะครับ ควรที่จะออก นะครับ จากตึกเนี่ยตรงทางนี้นะครับ H you should watch out นะครับคือล้าง chemical from skin นะครับ F you shouldn't นะครับคุณควรที่จะไม่กิน หรือดื่มนะ you shouldn't eat or drink ควรที่จะไม่ดื่มหรือกินนะครับกินหรือดื่ม J you shouldn't take a photo here คุณห้ามถ่ายรูปแถวๆนี้นะ เป็น photo นะ Part 3 นะครับ Answer part 3 นะครับ นะครับ H นะครับ E นะครับ A F นะครับ J E I C E G ตามในเอกสาร PDF อาจารย์นะครับ Part 5 At the sign and read sentences answer true or false นะครับ ก็มองที่ป้ายแต่ละอันประโยคแล้วตอบว่าจริงหรือเท็จในหนังสือหน้า 65 นะครับ ป้ายต่างเหล่านี้นะครับอย่าลืมนะครับบทนี้ป้ายต่างออกเยอะนะครับนักศึกษาออกข้อสอบ choice นะครับ เฉลยนะครับอันที่5นะมี3นะครับแปลทั้งประโยคนะครับนะ อันนี้จริงนะครับอันนี้อาจารย์แปลให้แล้วด้วยเพิ่มเติมในเอกสาร PDF นะครับ นะ อาจารย์เฉลยให้แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในเอกสาร PDF ก็ให้นักศึกษา เติมลงไปในหนังสือนะครับเป็นการบ้านนะครับ นะส่วนคำแปลจะเติมหรือไม่เติมแล้วแต่นักศึกษาแต่อันนี้ สอนเติมนะครับนะ Next part 6 นะครับ safety guideline นะครับ Read the safety guideline. What should or shouldn't you do? Write always or never in front of each sentence ก็คือ อ่านแนวทางว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเขียนคำว่า หรือ never หน้าแต่ละประโยคนะครับหนังสือหน้า 66 นะครับ Part 6 นะครับนะครับอาจารย์แปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์แปลให้แต่ละข้อแล้ว8ข้อนะครับ ดูเฉลยเลยนะ1 always นะครับ2 always นะครับในศึกษาเขียนตามไปนะครับแล้วดูคำแปลด้วยนะ มันจะมีอย่างนี้ always ก็คือควรทำสม่ำเสมอนะฮะ never ก็คือไม่ควรทำอย่างยิ่ง ตลอด จะตรงข้ามกันนะครับสองคำนี้เป็นคำ opposite นะครับคำตรงข้ามกันเป็น adverb นะครับนะกริยาวิเศษคือขยายกริยานะครับนะ ขยายกริยานะครับเนื่องจากไอ้พวกนี้มันมีโครงสร้างกริยาอยู่หน้าดังนั้น always ก็จะ ขยาย กริยาที่อยู่ใกล้ตัวมันนะครับเช่น always clean ก็คือต้องตรวจสอบความสะอาดสม่ำเสมอ always grip ก็คือยึดสม่ำเสมอนะครับ always inspect ก็คือตรวจสอบสม่ำเสมอนะครับ always keep ก็คือทำไมครับต้องนะ uniform ก็คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ never ก็คือไม่ตลอดกาล นะครับเป็นข้อห้าม ก็คือ not ever นะ อันนี้ก็จบในบทที่ 4 UNIT4 นะครับสั้นๆนะ unit สั้นๆนะครับให้นักศึกษาทำ แบบฝึกหัดตามที่ระบุไปนะครับการบ้าน